สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องตอนเช้า เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอรำพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องตองอูลำเพลิน Official กับบรรยากาศสิออกเดินทางพี่น้องค่ะ เตรียมสิ่งเตรียมของมองหลับมองนอนขึ้นรถเดินทางต่อ อืมเออแต่งแนงแต่งแนงแต่งแนงกินข้าวไป
กินแล้วไม่ต้องกู
เดได้ยังกินละพอ
ไม่อยู่ดูไปหาซื้อปิ้งไก่เพื่อนดังๆใดๆบ่
<laughs> คือได้กินแต่ไก่แท้
ไก่อะช่วงนี้ไหม
เออ
เมนู
เออ เมนูไก่เป็นจังไดแม่ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
ฝันดีแต่บ่ได้เลขเลย
เออฝันดีแต่บ่ได้เลขเลย
ฝันว่าผู้ใดบุมาเล่นเกมห่างโทรศัพท์
<laughs> อิ๊ว
ไปกินข้าวไปตองอู
ยังเลยพ่อเนาะ
ตองอูตองอูไม่กินมันก็ไม่เป็นไรหรอกแม่
ไม่โบกเป็นบ่
ไม่บก
เพราะว่าอยู่ในท้องมันเยอะอยู่มันไม่บก
เออ มันไม่บกง่ายดอก
ง่ายหรอก
โทษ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 ผู้ใด
อะไรเร็วถอยออกถอยออก
บ่รถบัสรถมันก็
บ่เพิ่นนั่นนั่นรถอันนั้นเพิ่นไปแล้วเพิ่นอยู่นอกฉันชื่อนามว่าอิโนจิเคมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย
เพิ่น
วุ่นวายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียก่อนจะถึงทะเล
เอานี่เด้พญานาคมาแล้ว <laughs> ทรงผมแม่
เอาเสื้อไว้ไหนนี่น้องสาว
เอาคือเฮ็ดอันคือครูอันสอนอนุบาลแท้อย่า
เอามาติดตอนลูกเอามาติดตอนลูกขึ้นรถ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเตอ <laughs> เฮ็ดจังได๋ก็ เออเป็นความสามารถพิเศษเนาะมาเบิ่งมาเบิ่งนี่แม่ความสามารถพิเศษนี่แม่นางเก่งขนาดเด้อเนาะเออเคยเห็นแต่นั่นเขาอันนั้นเขาคุมหยังก็ล่ะน้ำสร้างแม่เอาขาตอดตอดเป็น
ออกมาเลยออกมาเลย
เอาข้อข้อ
บรรยากาศก่อนออกเดินทางนะคะเก็บสุดเก็บยังขึ้นรถ
อย่างอารมณ์ยัง
ที่หลับที่นอน
จะถ่ายรูปคู่กันไม่เห็น
ไปเลยวะเขาคือปากท่านเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วอืมทยอยถอยออกแล้วจ้าเดินทางแล้วจ้า เอฟ ซี สุผู้สุคนค่ะอืม อันเสียวรถเป็นหยังก่อก่อนรถเป็นหยังก่อ
ไปน้ำกันเมื่อนี่ล่ะลูก
บ่รถเป็นหยังว่าสิแวะไปหยัง
รถ น็อตล้อขาดแม่ที่ไปขันน็อตใส่น้อมาบ้านนี่ไปแล้วมันวันอาทิตย์อะไรเขาบ่เปิด
โอ อ๋อ
เลยที่ไปแต่เช้า
ไปเรียนไปเรียนจังได๋ให้นั่นน็อตอันขาดออก
อ๋อมันขาดเองมันเขาก็บ่ฮู้ดอก
บ่มันตามอายุเต
เออตามอายุไขมันเนาะ
น็อตแม่ขาดบ่
ฮะ
น็อตแม่ขาดบ่
บ่น็อตแม่บ่ขาดขาดแต่น็อตรถ เอาตู้หู้เช็ด เบอร์รู้จักเบอร์ปุ๊กลุกบ่
บ่
ที่ได้เอาเบอร์ปุ๊กลุกไว้
นี่เด้บ่ถามตานี่
โอ้เดี๋ยวแม่จะย่างไปเพราะว่ามันนอนอยู่ศาลา
ไปเอิ้นเด้อเอิ้นเอากันเด้อ สุดผู้ใดเด้อเนี่ยตากอยู่เนี่ยอย่าลืมเด้อสุดเด้อ สุดผู้ใดสุดอันนั้นพี่ยอดหรือสุดแม่ดม สวัสดีค่ะพอพญาลอยหนึ่งคีบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ความที่สิออกเดินทางแล้วเนาะ
พร้อมเลยครับพร้อมเลยครับ
เออมื้อนี้ได้จักคลิปล่ะ
ได้คลิปเดียวคลิปสองมากระตัดคือเรา
คลิปสองมาประธานได้ลง
มันตัด
ฮะ
ว่าถึงเวลามันตัด
โอ้
เครื่องร้อนมาตัดปั๊บเลย
เออสองพออาทิตย์นี้เดี๋ยวนี้กำลังมาแรงแล้วมื้อละสิบคลิปล่ะ
แม่นแต่ว่าตอนนี้นี่
สิบเอ็ดคลิปแล้ว
ขอ ขออภัยไปก่อนช่วงนี้โทรศัพท์บ่อำนวย
มันสลวนเตะ
แม่นคือกัน
บ่แม่นมันอยากกันนั้นได้ไหมล่ะบ่
อยากตกน้ำจัง ยันที่ตรงนั้น คลิปที่
บ่แม่นหยัง
คลิปที่สองมาได้หกนาทีตัดก็มีทำมันห่อนคือตัด
เออ โอ้ มันเป็นน้ำพุมอากาศโทรศัพท์ อากาศร้อนนี่ เวลาเฮ็ดคลิปก็สามารถสิตัดออกเลยหรือหรือว่าความจำมันเต็มก็ได้มันมีหลายมันมีหลายอย่าง
เจ้าจะได้ไปซื้อ memory ใส่มารองรับอยู่
จ้า
มันจะเป็นที่ใส่การได้บ่
เอาทางพุ่นออกนั่นนี่ละเตออกมาละเต
เรื่อง
เอาเอาลงรถตีนั่นลงรถตีพ่อพญากันใช้ลงรถแล้ว ได้ยังกินข้าว ลงรถบักค่ะแม่ลำไยคือไปถามหาอยู่
บอกแล้วแน่บอกแล้วแน่
แล้วคือว่าไอ้กันใช้บ้านได้ขึ้นรถอยู่น้ำหาไปหาเจ้าอยู่วัดพุทธา
ไปยี่ดอก ไปก่อนเด้อ ไปก่อน
พญายหน่องแล้วขับแล้วบ่ค่อยหูเลี้ยงแม่ลำไยผู้ได้ตอนคนขึ้นรถแล้วน้ำหาเจ้าอยู่
ไปไปไป
ไปไปเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย วันนี้นะคะเดินทางไปที่นะคะอำเภอกุดชุมนะคะ
เบิดคือบ่ทันมาเลยเบิด
อืมแสดงในอำเภอเด้อพี่น้องทางกุดชุมเด้อ มาส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ทีมงานกำลังเดินทาง อ่า ออกจากที่พักแรม ตอนนี้ก็สตาร์ทรถไว้ ปั๊มลมให้ลมเต็มแล้วก็ลมเต็มปุ๊บแล้วก็จะออกเดินทางเก็บผ้าเด้อจ้าผ้าผู้ใดเด้อหอยอยู่นี่อย่าลืมผ้าเด้อพี่ยงพี่ยอด
เอาไว้นี่ไว้พระใส่
เอา วัตนายเถอะ <laughs> ข้าแล้วอยากซ้อมเต้นเตะ
บ่ติ
เอา เอาช้างช้างนางนาแนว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 แตวแต่แต่เดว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 
ที่เขามากับตัดเนาะ
แต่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 
ที่เราไปซื้อแม่มาใส่เรามา ทำท่า
สอนสอนอาจารย์เบิร์ดเนาะ
ได้งบประมาณมาไปซื้อไหม
หืม ได้งบประมาณจากผู้ใด
จากความคิดเอา
จากความคิดเอา
เล่นราคาหัวกำลังผูกข้อตายวะ
<laughs>
จริงๆนะแม่เนาะ
มาจากไหนแม่นาง
จ้าก็นอนตื่นหัวหันก็
จ้าฝันดีบอกกุ้งกลางกุ้งกลางมาเออเชียงเชียงเชียงอ่ะ อะจ้องมังจ้างเจียงร่างจังจ้างย่องจ้า อืม
วางแผนให้ดีๆวางแผนของผู้เอาท่าน
บา ด กินไปเข่า
ยังครับ
อ่อนซ้อนดินอ่อนซ้อนหญ้าอ่อนซ้อนป่าบ่เข่าตรงเนาะ
ย่างแปดรอบยังบ่เบิดอยู่ของเลยนี่
แม่นบ่
โอ้ย
จะมาจอดไก่ตี
รอบที่ใดนี่อันนี้รอบที่ใดนี่
รอบที่แปดพะนะ
เออเอาอีกรอบนึงเป็นเก้า
<laughs> อาฝากเตรียมเด้อแม่ลำไยเอิ้นนั่นนั่นขึ้นรถแล้วเอิ้น เอิ้นแล้วคือเอิ้นเป็นแปลกๆเอิ้นกุ๊ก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 พะนะ
เอิ้นว่านี่ เอา <laughs> เอาหน่ะไก่ตัวนี้ ไก่เอิ้นลูกกินเนี่ยตัวนึง
แล้วคือเอิ้นว่ายามาย่ามาจังซั่น
ถ้าเนี่ยเราบอกเอาเดินดังเดินดัง
ฉันว่าเอา
บางทีก็เอายางหลังยางหลังสินี่เอา
เอาเอาแม่ รถเจ้าเป็นหยังน็อตมันคืออันรวมมันคือขาด บัดน็อตแม่ขาดบ่บ่ อยากหัวหลายแม่ลำไย เอาอันนั้นพี่ยานั่นพี่เมียวบอกพี่ยอดเราลงเก็บผ้าแน่รถมันจะออกแล้วเพราะสิสตาร์ทรถแล้ว เอากินข้าวแล้วบ่ เอาอันนั้นห้องปลูก ปลูกพี่ยอดเรามาเอาในเรานอนหลับ เรานอนหลับปลุกเราแน่ เราอยู่ทางรถ เสียกเสือกบ่เก็บบ่บ่เสียกอีหยังก็ได้บ่เอาบ่ รถบัสคันแรกไปแล้วจ้ารถคุณแม่ลำไย
นำทีมโดย แม่
เฮ็ดดีเนาะ
ปาด
เรานอนบ่หลับจังซี่ล่ะผู้เฒ่า
บ่หลับดอก
ตื่นก็ตื่นเช้า
มันอยากให้มันกันถือกระร่มถืออย่างโกนน่ะนะครับก็เลยบ่ทันได้เก็บ
อืม อันฮู้บ่ว่าแม่ลำไยแล้วว่าจังใดเอาไว้นี่ล่ะถ้าหลวงพ่ออยากใส่พะนะ
อ่า
<laughs> ว่าไปสะดอกแม่ลำไยก็ได้สะดอก
เอ้ย
อืมบ่แม่นหยังดอกย่านเจ้าอั่นเผลอนอนย่านเพิ่นนั่นอันนั้นออกก่อนซะนะ
บ่หลับเด้เมื่อกี้ไปฟังอันเบิ่งอันนั้น
อืม ได้ยินเสียงฉันฮ้องเอิ้นบ่
ได้ยินอยู่
อืม
เออมันมันยังมันยังซุ่มอยู่ก็เลยตากลมซะก่อนมันกะมันกะมาดขึ้นได้ล่ะ
เออ จ้าเอาเก็บเก็บขึ้นรถเดี๋ยวมันสิลืมจ้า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 
นี่แล้วไปนี่ไม่ยังจอที่ใส่ครับเติมแท่งน้ำไม่ได้พอ
อันเบิ่งสิบอกทางเด้อเฮาบ่ต้องไป ตรงไปเข้ายโสนี่ ออกจากทางนี่ตรงไปมันสิไปซอดหม่องอ่าบ้านนาสีนวลบ้านเฮาล้ำน่ะแล้วก็เลยไปจักหน่อยก็เป็นกุดชุมแล้ว
ซ้ายไป
แม่น
ออกไปฮอดทางซ้าย
แม่นไปไปไปฮอดหม่องอันอันนี้พอดีพอดี
นั่นคือสิถนนจินเจ้าเสด็จครับ
เห็นเจ้าเสด็จ
สินเจ้าเพิ่นว่าสินเจ้าเสด็จเคินครับ
อืม บ่
แม่นกันสินใส่งูเคินสินสินรัก
บ่
ครับแม่นครับ คันสินเจ้าว่าน่ะเคินสินถนนสินเจ้าเสด็จมันห่างกันห้ากิโลห่างกันไกลกว่ากันห้ากิโลครับ
บ่ เพราะว่ามันค่อยบ่ได้อ้อม
ก็ห้ากิโลครับแต่ว่ามันไม่ทาง
อืม
มันเป็นทาง ก็ห่างกันห้ากิโลห่างกันไกลกว่ากันห้ากิโลครับ
อืม
ครับ
กินไปกาแฟ
นี่แหละครับมาเที่ยวที่สองนี่นี่ครับ
รอบที่เท่าใดแล้ว เออ
รอดิกิดิก
ตัน
คำคำกินอีกไว้อีก
เออเอากินกิน
จะได้เบาอยู่ดอกกับ
กาแฟการใส่ครับเอามาให้
บ่
พ่อพ่อพญาซื้อมาให้
มันเป็นมัน
นี่กาแฟนี่หุ้งกาแฟพ่อพญาครับ
สองเสน่ห์
อันนี้อันของสี่เหลี่ยมของการใส่
อืมอืม
การใส่ซื้อให้ซื้อให้ประจำนะครับเพราะว่ามากิน
เออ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  อืม
แม่นครับ
โอ้ทางนี้จะว่าได้ล้างรถแล้วๆหัวหน้าเอ้ยหัวหน้าอย่าล้างคักหลายจ้า อืม อย่าล้างคักหลายฝนแห่งตกดูอยู่ อ้าว ลูกน้องเจ้าไปนั่งไห้อหย่างก็อยู่ในป่าพุ่นน่ะ ไปเอิ้นเอาแล้วแม่ บ่บ่แม่นเราเครียดบ่นั่น เราขึ้นนั่งไห้อยู่กกไม้พุ่นเป็นน้ำเอิ้นเอาแล้วแม่
ประมาณเท่าไหร่วะเมื่อวาน
แล้วพี่น้องคะ รถจะออกอีกแล้ว
รถจอกหลัง
คนว่าสิบอกเรื่องปั้นแอร์ที่ แอร์คนมาหาจังไงแอร์บ่เย็น
ยาวยาวยาวมาเลยมา โอเคค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า พร้อมเดินทางแล้ว เจอกันที่อำเภอกุดชุมที่ว่าการกุดชุมจ้า สำหรับคลิปนี้แม่นางตองอูขอลาไปแล้ว กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องตองอูลำเพลิน Official ค่ะ เดี๋ยวแม่นางตองอูมาลงคลิปใหม่ๆ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ